สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่โต๊ะครับ พิมพ์นางวันทาถือดอกบัวนะครับ ครับ พิมพ์คล้ายๆกับวัดพลับครับ แต่ไม่ใช่วัดพลับนะครับ เป็นของหลวงปู่โต๊ะครับ รุ่นนี้ครับ พุทธศาสนาเขาจะไม่เหมือนกันเต็มร้อยครับ ท่านต้องดูนะครับ แยกแยะให้ถูกนะครับ ครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆกับวัดพลับครับ พุทธลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่เป็นหลวงปู่โต๊ะครับ พิมพ์วันทาถือดอกบัวครับ สร้าง 2485 ครับ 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 ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ครับ นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์นางวันทาถือดอกบัวครับ ครับ ดูครับพุทธลักษณะครับ ดูจำให้แม่นนะครับ มันปิดแตกต่างกันนะครับ ของแต่ละวัดมันก็มีหลายวัดสร้างนะครับ นางวันทาถือดอกบัวครับ พระลีลาพวกนี้ครับ ครับ มีวัดพลับครับหลวงปู่โต๊ะคล้ายๆกันนะครับ แต่มันไม่ใช่อันองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องดูพุทธลักษณะครับ เห็นไหมครับคนลาบคาบเหนอะครับ เวลาเขาหดตัวยุบย่นย่อครับ คาบแป้งครับ โดยพิมพ์ครับเขายุบย่นย่อครับ ครับยุบแล้วก็เป็นคาบเหนอะครับ ท่านต้องจำให้แม่นนะครับ กระด้างกระด้างไม่ใช่นะครับ เป็นสีเดียวไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ เขาจะมีคราบน้ำมนต์ด้วยนะครับ คราบแช่คราบเหนอะครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พุทธศาสนาต้องแยกให้ออกนะครับ เรียนดูให้เข้าใจครับ เรียนรู้ให้รู้ถ่องแท้ครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อครับ นี่ที่ผมพูดดีผมพูด อย่างให้ท่านอยากให้บอกให้ท่านตั้งข้อสังเกตดู ตั้งสติครับ ให้ตั้งสติและปัญญาในการพิจารณาครับ พระแท้นะครับ เป็นอย่างไร อย่าไปฟังเขาเล่าจำมาครับ นี่ครับ คาบโรยแป้งโรยพิมพ์เห็นไหมครับ ครับผ้าแฉะเชื้ออยู่นะเวลาเขาหดตัวเขาก็มีคราบเหนอะครับท่านดูออกไหมครับคราบเหนอะครับจำให้แม่นนะครับคราบเหนอะนี่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระที่มีความชื้นอยู่ เวลาเขายุบย่นเขาก็จะมีรอยเหนอะครับ ดูให้เข้าใจและฟังให้เข้าใจนะครับ นี่คือนางวันทาถือดอกบัวครับ ครับทูครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ครับ พระผมนี่จะมีในหนังสือเล่มพาสุรธรรมนะครับ ครับ มีครับตรงเป๊ะพระผมทุกรุ่นนะครับ ที่ผมสะสม ผมนักสะสมนะครับ พระเก็บครับ ครับ พระเก็บครับ เก็บมานานครับ ใช้เวลาหลายสิบปีนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ ท่านต้องพิจารณาครับคราบเหนอะคืออะไรท่านบอกคราบรอยแป้งรอยพิมพ์นี่ครับ แล้วการเวลารอยพิมพ์ก็เวลา เป็นคราบฟองเต้าหู้ครับ ครับ เวลามันเหนอะครับ แห้งมามันก็เป็นคราบไข่ๆเลยครับ ดูครับ ชมครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือนางวันทาถือดอกบัวครับ ของหลวงปู่โต๊ะครับ สร้างเมื่อประมาณปี 2485 นะครับ ครับ เห็นไหมครับท่าน ทุกท่าน ท่านผู้ชมที่ชอบคลิปผมนะ ติดตามครับ ยังมีอีกเยอะหลากหลายครับ ครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคราบเหนอะครับเขาหุดยุบย่อนย่อครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับคราบความเก่าต้องมีนะครับ ครับพระ80 กว่าปีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ความแห้งต้องมีนะครับ ไม่ใช่ขาวๆนวลๆสวกๆอยู่นะครับ ใหม่ๆสดๆอยู่นะครับ ต้องดูอายุให้ออกด้วยนะครับ อายุว่า80 ปีครับ80 กว่าปีครับ ก็เหมือนกับคนแก่คนหนุ่มแหละครับท่านต้องดูให้แม่นๆครับจำให้แม่นๆครับ ท่านจึงจะได้พาแท้ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับคราบเหนอะครับ ครับพิมพ์นางวันทาถือดอกบัวครับ พุทธลักษณะนี่ ของ การทำการสร้าง ท่านก็ล้อพิมพ์นะครับ ของวัด พระเหรอครับ แต่คนพุทธลักษณะครับ ครับ สร้างคนละวาระครับ หลวงปู่โตท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านอยู่ในเป็น พระภาคเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ มีความศรัทธา มีลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาท่านเยอะนะครับ พระองค์นี้ผมได้มาจากบ้านผู้มีบารมีนะครับ ผมได้มาหลายองค์นะครับ ครับจำนวนหลายองค์นะครับ ครับ ผมเป็นนักเก็บนักสะสมครับ ครับ และปัจจุบันก็เป็นพาณิชย์บ้างครับ ใครอยากจะแบ่งปันก็เชิญนะครับ มาคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องมีราคากลางอะไรหรอกครับ กลางที่เราสองคนเราจะกลางกันยังไงครับ ก็ว่ากันไปครับ กลางกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ไม่ได้มีราคา เป็นเบื้องต้นเท่านั้นเท่านี้แหละครับ ไม่ต้องฟังสตอรี่ของผมนะครับ มาฟังที่องค์พระนี่ท่านดูว่าใช่ไหมถ้าใช่มาคุยกันครับ ตกลงกันครับ อยู่ที่ความพอใจของคุณกับผมครับสองฝ่ายครับ ระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าครับ ดูนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ มาชมด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พระของท่านนี่นะ พระของท่านจะมีพระเนื้อเก่าเนื้อเก่าแก่นะครับที่พระหักพระบิ่นพระ ท่านเอามาตำใส่ครับ เป็นเกล็ดขาวๆครับ อยู่ในเนื้อครับนี่ครับขาวๆนี่ครับ ต้องมีนะครับ ต้องดูให้ออกเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระวัดพับกับพระของ48 2463ของท่านนะครับ ที่มันหักและชำรุดท่านก็มาตำใส่รวมครับกับวัดพับครับ อาจจะมีบางขุนพรหมบ้างก็ได้นะครับ เราก็ไม่ทราบครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ หลวงปู่โต๊ะในพระของท่านหลากหลายพิมพ์นะครับ ผมจะทยอยลงไปนำมาลงให้ท่านดูชุ่มได้ชมกันเรื่อยๆครับ ชมกันจนกว่าจะสะใจครับ ให้เรียนรู้ไปด้วยกันครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูชมครับ ครับนี่ครับความเก่ามีไหมครับ พระเกือบ100 ปี80 กว่าปีครับ ชมครับถ้าไม่มีความเก่านะครับ ไม่มีความเก่า ไม่มีรอยยุบย่นย่อครับไม่มีส่วนผสมของมวลสารเก่าเนี่ยท่านพิจารณาได้นะครับพระหลวงปู่โต๊ะส่วนมากเนื้อผงนี่ครับ ของท่านจะมีเศษเนื้อพระเก่าครับที่หัก ที่แตกหักและชำรุดครับท่านนำมาตำใส่รวมครับ ดูครับถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ท่านพิจารณาได้เลยครับ พิจารณาเองนะครับ ไม่ต้องให้พูดเราใครแท้ใครเก๊หรอกครับ ครับแท้ที่คุณนะครับ แล้วก็แท้ที่ผมครับ ไม่ได้แท้ที่บอก เอาไปออกใบนู้นใบนี่มันไม่ใช่ครับ ครับบางทีแท้ไปมันก็ส่วนเราละครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ บางทีมันแท้ยังไงมันก็ไม่ออกให้เราละครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับฟังอย่างเข้าใจครับให้ดูที่แท้ที่เราจบที่เราสองคนครับ จบกันที่เราและความจริงเท่านั้นนะครับ ให้มันจบกันที่เราครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับไม่มีอะไรครับขอบข้างไม่มีอะไรครับ เป็นพระคล้ายๆเม็ดกระบอกครับนี่ครับกดลงแม่พิมพ์ครับ ครับเดี๋ยวจะว่าไม่กล้าถ่ายข้างให้ดูครับถ่ายให้ดูครับดูครับ ท่านชมและดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับเห็นไหมครับรอยยุบย่นย่อครับความเก่าครับ ความเก่าครับ ค่าความเก่าเขามีค่าโมเลกุลนะครับ เป็นไข้ฝุ่นอะไรละเอียดครับ การเวลามันมีมันนานครับ80 กว่าปีนี่มันก็เกือบสองชั่วคนแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่คือวัด ของหลวงปู่โต๊ะครับนางวันทาถือดอกบัวครับ ครับ มาชมของจริงได้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้น2ครับ ครับ เอาไปถามเขาไม่ได้นะครับพระนี่ครับ ครับสตอรี่มันเยอะนะครับ เขาจะขายของเขาอย่างเดียวครับ ถ้าใครไปแท้ให้ตายมันก็ไม่แท้ครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มันจะแท้ในกลุ่มของเขาเท่านั้น มันก็ไม่โทษเขาไม่ได้หรอกครับต้องโทษคนที่มาเช่ามาซื้อนะครับ และความสามารถของท่านถ้าท่านดูไม่ใช่อย่าเช่าไปครับ ถ้าเช่าแล้วให้มันจบที่เราครับเรียน ศึกษาและเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อนะครับ ผมทำความเข้าใจให้ชัดๆครับออกคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ให้คิดและพิจารณาครับอย่างมีสติครับ ครับถ้ามันเป็นประโยชน์ท่านก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง ครับนี่คือนางวันทาถือดอกบัวครับอยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับชั้น2ครับ เปิดทุกวันครับ อังคารถึงวันอาทิตย์ครับเปิดทุกวันครับมาเจอองค์จริงก่อนครับแล้วค่อยคุยกันครับ อยากได้หรือไม่อยากได้นั้นสุดแท้แต่ท่านทุกท่านนะครับ ครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับกดติดตามด้วยครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ